เราได้อ่าน ประวัติของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไป เมื่อพระมหากัสสปะยังไม่มาถึง เพราะเวลาเมื่อปรินิพพานนั้นพระมหากัสสปะกำลังไปเผยแพร่พุทธศาสนา กำลังเดินทางมา พบอุปกาชีวกคนหนึ่ง ที่ ถือดอกบัวเหมือนล่ม ถามว่าท่านมาจากไหน บอกว่า โอ้ประเดี๋ยวนี้พระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว สุภัททปริพาชก ผู้บวช สุดท้ายนะกล่าวคำ โอ้ดีแล้วพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว เมื่อพระองค์มีก็ห้ามโน่นห้ามนี่ นี่เป็นปัจฉิมวาจาเป็นวาจาที่ พระมหากัสสปะได้ปรารภ ทำสังคายนา ว่า ไม่สักกี่วัน พุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วยังมีคนจ้วงจาก พระธรรมวินัยเหล่านี้ เป็นเหตุให้พระมหากัสสปะได้ทำสังคายนา พอมหาสังฆปะได้มาถึงแล้ว ด้วยอำนาจแห่งปาฏิหาริย์ นี่เป็นความจริง ที่พระเถระที่พระอุบาสกคนหนึ่ง ไป อธิษฐาน สรีระร่างของพระอรหันต์ ที่ คำอธิษฐานนี่แรงมาก พระศพของพระอรหันต์ลอยขึ้นเลย เนี่ยด้วยความอธิษฐาน อันนี้เฉพาะแต่ พระอรหันต์แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีปาฏิหาริย์ ตอนที่พระมหากัสสปะไปไม่เห็นนะพระองค์ พอกราบ พระบาทของพระองค์ออกมา ออกมา ในหีบ บุออกมาในหีบ ออกจากหีบเลย ให้พระมหากัสสปะเห็นพระบาททั้งสอง นี่เป็นความจริงนะ อันนี้เรียกว่าปาฏิหาริย์ เพราะสาวกยังลอยขึ้นได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ เหลือกว่ากว่าสาวกทั้งหลาย นี่ คำอธิษฐานนี้เป็น ถ้าหากว่าเราตั้งใจให้ดีเนี่ยเป็นคำอธิษฐานอะไร ย่อมจะมีความสำเร็จ อธิษฐาน มีไหม คำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ไหมทำไมอธิษฐาน อธิษฐานคืออะไร อธิษฐานคือ เราจะให้ความ หมายมั่น มั่นใจ ในสิ่งที่กระทำว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ในความมั่นใจ อย่างพระองค์เมื่อได้ มัทุปยาตของนางสุชาดาแล้วก็ลอยถาด พระองค์ยังไม่แน่ใจว่าเราพระองค์จะได้ตรัสรู้ เมื่อพระองค์ได้ เสวยมาเข้ามาทุปยาตแล้วก็วาง ถาดยังลอย ไปข้าง ข้างเหนือ ไม่ทวนกระแสน้ำไม่ไหลไปตามกระแสน้ำทวน ไหลทวนขึ้นไปเลย แล้วก็จมลงไปสู่ พญานาคตัวหนึ่ง ซึ่งหลับมาก พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเกิดขึ้นมาตื่นครั้งหนึ่ง เขายังว่าพระพุทธเจ้ายังมาเกิดมา ตึงวันตึงวัน ไปรับแต่ว่า นี่ด้วยความ อันนี้ด้วย ด้วยอธิษฐาน เพราะฉะนั้น การรับนั้นจะไป รับให้มากนี่วันนี้หมู่ ลูกทั้งหลายที่ตื่นแต่เช้า อย่างนี้น่าชื่นใจ ซึ่ง เป็นที่จะเจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราได้ฟังอะไรก็ดีเป็นการเตือนใจ ให้เราได้ เกิดวิริยะขึ้นมา